ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เบลก็จะมา unbox Nintendo Mario Switch และ Ring Fit นะคะ หลายๆคนอ่ะอาจจะรู้จักเกม Family เกมบอยตลับนะคะ จำได้ว่าตอนนั้นอ่ะประมาณ สี่ห้า ขวบอะค่ะ พี่ชายได้เครื่องเกมมาใหม่ เป็นไอ้เจ้าเกม Family เนี่ยนะคะ แล้วเบลอ่ะก็ไปฉี่ใส่เกมพี่ชายค่ะ ตอนนั้นไม่รู้คิดอะไรอยู่เหมือนกันนะคะ พี่เราก็เลยแก้แค้นด้วยการที่เอาตัว ก็อดซิลล่านะคะ ใส่ถ่านตัวใหญ่ๆอะค่ะ แล้วก็ปล่อยให้มันเดินวิ่งแบบไล่เรา คือกลัวมาก ตอนนั้นกลัวมาก กลัวจนมาถึงตอนนี้ก็คือแบบเหมือน กลัวสัตว์ประหลาดอะค่ะ นะ <laughs> เออ ไม่ชอบเลย และอีกยุคนึงนะคะ ก็จะเป็นยุคของเกมบอย เวลาที่เครื่องค้างนะคะ เราก็จะชอบแกะตลับออกมาค่ะ แล้วก็จะเป่า แล้วก็จะเคาะเคาะ เชื่อว่าทุกคนในยุคนั้นนะคะ ก็จะทำกัน ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรนะคะ แต่ทำกันทุกคนเลยจริงป่ะ <laughs> เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยดีกว่านะคะ ว่าข้างในมีอะไรให้บ้าง แล้วสีเครื่องจริงอ่ะจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ รุ่นนี้นะคะ มันก็จะเป็นรุ่น เอ่อ รุ่นใหม่นะคะ ที่เป็นแบบเขาเรียกกันว่ารุ่นกล่องแดง ก็คือจะเป็นรุ่นแบต แบตอึดนั่นเองนั่นแหละ เออฮะ ทาดา นี่หน้าตาของกล่องนะคะ ว้าว น่ารักจังเลย แค่กล่องก็สวยแล้ว ด้านนี้ก็จะเป็นเขียน Nintendo และตรงนี้นะคะ ของเบลนี่น่าจะมาจาก ประเทศญี่ปุ่นนะ แต่เบลซื้อในร้านออนไลน์มานะคะ มันก็จะเป็นลงวันที่ไว้นะ ว่าวันที่ สิบสี่ เดือนสอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่เป็นประกันร้านนะคะ เป็นภาษาญี่ปุ่น แล้วก็มี ของ มีวิธีของต่างๆในนี้ อือ ว้าว ข้างในนะคะ ที่ร้านนะคะ เขาก็จะแถมเป็นไอตัว สติกเกอร์กันรอยตรง หน้าจอมาให้เราด้วยนะคะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นจอยคอนสีแดง เขามีมาให้สองชิ้นเนาะ ในเซตของมัน รุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่นพิเศษ นี่มีจอ แป๊บนึงนะคะ อ่า นี่เป็นจอจากเครื่องนะคะ สีน่ารักสวยถูกใจเลย แกะให้ดูกันดีกว่า ว้าว ตัวใส่เกมการ์ดอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มเปิดปิด ตรงนี้นะคะมันก็จะปรับได้นะคะ อันนี้ไว้ปรับสำหรับตั้ง รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นพิเศษนะคะ ที่มีกระเป๋า Air Foam แถมให้ด้วย ด้านในนะคะ ก็ด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นสีแดงนะคะ ที่สกรีนลายนะคะ texture ของกระเป๋านี้มีลายน่ารักน่ารักมากเลย แล้วก็ตัวซิปก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นสีน้ำเงินนะ ก็เป็นสีของมาริโอเลยค่ะ นี่ไว้ให้ใส่ของต่างๆจุใจเลยอะ ด้านในก็เป็นผ้าแบบโอเคนะดีเลยอะน่ารักอะเอาไว้แบบพกพาเนาะเวลาเราไป ต่างประเทศหรือเราไปต่างจังหวัดอยากพกเกมไปเล่นก็คือใส่เครื่องนี้เข้าไปได้เลยค่ะ ในเครื่องก็จะเอ้ยในกล่องก็จะมี ฟิล์มมาให้ อีกเซตหนึ่งนะคะ และนี่ค่ะเป็นกิฟจอยตัวกลางสีน้ำเงินอุ้ยสวยอ่ะเป็นสีน้ำเงินด้านๆเนาะ เออดูสิน่ารักดีอ่ะ ฮัลโหลมาแล้วตัวเครื่องของเขา อันนี้ก็จะเป็นตัวด็อกนะคะ นี่ ว้าวตัวด็อกก็เป็นอารมณ์แบบเหมือนอารมณ์แบบพลาสติกนะคะแบบหนาหน่อยแล้วก็เป็นแบบ texture ด้านๆนี่มีสกรีนเอ่อเป็น Nintendo Switch นะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีที่ช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็อุปกรณ์นะคะให้มาแบบครบเลยค่ะ เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ ที่เราต่อเข้ากับทีวี แล้วก็เป็นตัวหม้อแปลงนะคะ ให้มาครบตามมาตรฐานเลยค่ะ ส่วนตัวเล็กๆยาวๆนี้นะคะ ให้มาด้วย เอาไว้เสียบกับจอยคอนนะคะ ที่มีเชือก คล้องแขนให้ด้วยนะ ตรงนี้คือปรับได้ โอ้ยสีน่ารัก คือเป็นสีของมาริโอเขาเลยนะเนี่ย สมแล้วค่ะ กับความ limited นี่ใส่เข้าไปก็จะได้เครื่องที่แบบ หน้าตาอย่างนี้ถือถนัดมือเหมือนกันเนาะ โอเคเลยอะ แบบพกพา เวลาเอาจอยคอนตัวนี้ออกนะคะ ให้เรากดปุ่มนะ อย่าดึงออกเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพัง <laughs> ก็ค่อยๆ แล้วก็ดึงมันออกมาค่ะ นี่ง่ายๆ นี่กดตรงนี้นะคะ ฟึบ อ่า และเบลก็จะลองใส่กับจอยกลางให้ดูนะคะ นี่ บวกอยู่ฝั่ง บวก เอ้ย ลบอยู่ฝั่งซ้าย ซ้ายมือของเรานะคะ แล้วบวกก็อยู่ฝั่งขวาค่ะ นี่นะคะ ฝึบแบบนี้ใส่แล้วมันก็จะลงล็อกง่ายๆเลยค่ะ ว้าว น่ารักอ่ะ จริงๆเห็นว่าปลายปีนี้นะคะ Nintendo Switch นะคะ เขาจะออกเครื่องใหม่เป็นเครื่องสีขาว เอ่อ โอ แอล อี ดี นะคะ จอกว้างกว่าเดิม ใหญ่กว่าเดิมนะ แต่ว่าคือรอไม่ไหวแล้วค่ะ <laughs> อยากเล่นมาก ก็เลยจัดมาเลยค่ะ เป็นเซตนี้นะคะ สำหรับ เอ่อ Limited Mario นะคะ สีน่ารักจี๊ดถูกใจเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปแกะอีกเครื่องนึงเลยดีกว่าค่ะ เป็น Ring Fit เนาะ มาที่กล่อง Ring Fit กันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเขาให้อุปกรณ์มาเป็นยังไงบ้าง ทาดา นี่หน้าตาของเขา ด้านข้างนะคะ เปิดกันเลยดีกว่า นี่ค่ะ เปิดมานะคะ ก็จะเป็นแผ่นเกมนะคะ มีแผ่นเกมมาให้เลยในเซตนะคะ และนี่ค่ะ เจ้าตัวลิงคอนนะคะ ก็หน้าตาอารมณ์เหมือนพวงมาลัยรถยนต์เนาะ วัสดุอย่างดีมีคุณภาพนะคะ ให้ความยืดหยุ่นด้วย โอ้โห ลองบีบแค่นี้ก็คือ <laughs> หมดแรงแล้วค่ะ นี่ก็สกรีนโลโก้ของเขา สกรีนแบรนด์ของเขามาด้วยนะคะ วัสดุตรงนี้ก็คือมีความเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลื่นๆ โอเคเลยอ่ะ นุ่มๆดีค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัว เหมือนเป็นตัว บอกไฟนะคะ ต่างๆของเขาค่ะ และอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ก็เป็นตัวกันขาค่ะ นี่เลย เอาไว้ใส่ นี่ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็น่าจะเป็นช่วงโควิดรอบแรกนะคะ ที่ทุกคนอะต้องกักตัวอยู่บ้านใช่ป่ะ แล้วก็ไม่มีอะไรทำ เออ แล้วเจ้าตัว Ring Fit เนี่ยก็จะขายดีมาก ตอนนั้นอะราคากระโดดขึ้นไปเบล ถ้าเบลจำไม่ผิดอะน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาทกันเลยทีเดียว เพราะว่าแบบของขาดตลาด แล้วก็คือเป็นที่ต้องการของคนมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้ราคาลงมาแล้วค่ะ จะอยู่ที่ประมาณเครื่องละ สามพัน บาทนะคะ เบลอะได้ทั้ง สองเครื่องนี้มานะคะ ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สำหรับสองเครื่องก็ถือว่าเป็นราคาโอเคค่ะ ราคาดีนะคะ สำหรับสองเครื่องเลย รวมแผ่น รวม รวมแผ่นเกมนี้ด้วย ไป เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่า อยากเล่นแล้วค่ะ นี่
Try pointing me down, pressing in and holding.
สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาเกมเล่นแก้เซ็งนะคะ หรือว่า อ่ากำลังจะตัดสินใจซื้ออยู่ ก็ลองดูนะคะ เบลว่าเหมาะมากเลยค่ะ พอได้ทั้งความสนุกเพลิดเพลินนะคะ แล้วก็เหมือนเป็นการออกกำลังกายไปในตัว ได้กิจกรรมกลุ่มนะคะ ที่สามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย